เสียงเอียงมันเสียดสี ถ้าเราไม่อยากทานสดนะคะ อันนี้ก็ทำไปแกงได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาต้มเหมือนหน่อไม้ทั่วไปนะคะ แล้วก็หั่นแล้วก็แกงได้เลย หรือเอาไปผัดได้เลยนะคะ ถ้าสับแบบนี้ก็เอาไปยำหรือตำส้มตำก็ได้นะคะ ก็จะง่าย เพราะว่าถ้าไผ่ทั่วไปหน่อไม้ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องเอาไปไปต้มก่อนให้มันจืดเนาะ แต่อันเนี้ยมันกรอบหวานเลยนะคะ ไม่ต้องต้มให้เสียเวลา เอาไปผัดเอาไปแกงได้เลย อันนี้ไปเก็บมายังไม่มันดูลักษณะนะคะ ก็คือฝนไม่ตกนะคะ เขาก็เลยหน่อเล็กนะคะ เขาก็จะเอาเฉพาะอ่อน ไผ่ไอ้บงหวานเนี่ยหน่อไม้บงหวานเนี่ย เปลือกมันหนาแข็งค่ะ เปลือกมันหนาไม่เหมือนไผ่ทั่วไป คือถ้าถ้าแก่อย่างเงี้ยก็กินไม่ได้เลยเนี่ย กินได้แต่ยอดยอด มันก็จะหั่น ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ไว้แกงไว้ผัดได้นะคะ ห่อหมกก็อร่อย กรอบดีค่ะอันเนี้ยกรอบ ใครชอบกินสด จิ้มน้ำพริกได้เลย แบบคนที่แบบ มักง่าย ไม่ต้องอะไรมาก ตำน้ำพริกเสร็จแกะกินได้เลยง่าย ต้องไปเสียเวลาต้มให้เสียเวลา ไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะฝนไม่ตกค่ะ ถ้าฝนตกเขาจะออกเยอะมาก แล้วก็จะอ้วน ใครยังไม่มีก็หาซื้อมาปลูกไว้นะคะ สักต้นก็ยังดี เพราะว่าจะได้ เราก็มีนะคะ แต่ว่ายังมันยังไม่เต็มที่ยังไม่พอที่จำหน่าย แต่หลายเพจเขาก็มีจำหน่ายเยอะแยะค่ะ ไปหาดูได้เลย